กรมราชทัณฑ์เผยแพร่เอกสารแถลงแนวทางปฏิบัติของกรมราชทัณฑ์เกี่ยวกับการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีว่าเป็นการดำเนินงานภายใต้กฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องโดยเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครจะตรวจสอบคุณสมบัติซึ่งนายทักษิณจัดอยู่ในกลุ่มผู้ที่เข้าเกณฑ์เพื่อดำเนินการขอพักการลงโทษตามที่กำหนดไว้ในประกาศกรมราชทัณฑ์เรื่องหลักเกณฑ์การคัดเลือกนักโทษเด็ดขาดเข้าโครงการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษเนื่องจากเจ็บป่วยร้ายแรงหรือพิการหรือมีอายุตั้งแต่ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปโดยมีขั้นตอนการพิจารณาคือเรือนจำหรือทัณฑสถานจะตรวจสอบคุณสมบัติของนักโทษเด็ดขาดที่เข้าตามหลักเกณฑ์ก่อนรวบรวมเอกสารข้อมูลให้มีความครบถ้วนถูกต้องเพื่อเสนออนุกรรมการพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษที่จะจัดขึ้นเดือนละหนึ่งครั้งจากนั้นจะเสนอบัญชีรายชื่อไปยังกรมราชทัณฑ์เพื่อเสนอต่อคณะอนุกรรมการให้พิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษโดยสำหรับการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษนั้นกรมราชทัณฑ์จะต้องเสนอบัญชีรายชื่อผู้ที่คณะอนุกรรมการมีมติปล่อยตัวต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อพิจารณาอนุมัติหากอนุมัติแล้วจะส่งหนังสือแจ้งผลกลับมายังกรมราชทัณฑ์เพื่อแจ้งให้เรือนจำหรือทัณฑสถานดำเนินการต่อไปโดยต้องมีเอกสารแจ้งให้ผู้ได้รับการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษไปรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติและปฏิบัติตามเงื่อนไขการคุมประพฤติทั้งนี้ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้ต้องขังทั่วประเทศอยู่ในหลักเกณฑ์เข้ารับการพิจารณาพักการลงโทษและได้รับอนุมัติให้ปล่อยตัวพักการลงโทษจำนวน เก้าร้อยสามสิบ รายแบ่งเป็นการพักการลงโทษกรณีปกติจำนวน เก้าร้อยสิบสาม ราย การพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษเนื่องจากเจ็บป่วยร้ายแรงหรือพิการหรือมีอายุตั้งแต่ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปจำนวน แปด ราย และการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษโครงการสร้างงานสร้างอาชีพฝึกทักษะการทำงานในภาคอุตสาหกรรมจำนวน เก้า ราย ธิดารัตน์ วงศ์พจนี รายงาน